สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่น King Legacy นะครับครั้งแรกของผมเลยนะครับ หรือเปล่าวะ ผมเคยมาเล่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอเคครับ เราจะเล่นยังไงเนี่ย เหมือน Blox Fruits หรือเปล่า โอเคครับ นี่อะไรอะเล่นเหมือน Blox Fruits หรือเปล่านะ อันนี้อะไรอะไก่เหรอ ไก่ นี่หมัดเหรออ๋อโอเค อู้เท่นะเนี่ย skill หมัด นี่ผลอะไรครับ เฮ้ย อันนี้ผลถั่วเหรอ นี่คือผลอะไรผมกินได้ไหมอะ เฮ้ยผลอะไรอะผลถั่วเหรอผล spin อุ้ยมี skill เดียวอ๋อ skill บินนี่หว่าเฮ้ย dash dash เออโดดโดดได้ไหม เฮ้ยโดดได้ครั้งเดียวโอเคครับผมจะมาลองดูครับว่าเขาฟาร์มเป็นยังไงนะผมจะลองฟาร์มดูครับเดี๋ยวนะที่ฟาร์มที่ไหนเอ่ยไหนนะเลเวลศูนย์เหรอโอเคผมลองฟาร์มดูครับรับ quest ตรงไหนตรงนี้ใช่ปะ quest ตรงนี้หรือตรงนี้ quest อ๋อนี่ quest ศูนย์ใช่ไหมฆ่าสี่ตัว ลองฟาร์มดูครับ ตรงนี้ใช่ไหม นี่เลเวลหนึ่งอ๋อได้มาหนึ่งบาทแล้วห้าสิบโอเค ชิมโอ้โหเท่นะเนี่ยลอง spin ดิ spin spin อ้าวปึ้ม smash ตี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  smash ตีตี เอ้ยโอ้เขามีผลเขามีผล smash นี่ไง ตีตีตีโอ้โหเวลขึ้นเยอะมาก smash ราคาหัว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 ตีตีราคาหัวเอา dash ไม่ได้ดิน้อง smash นายตีเราไม่โดนหรอกนะราคาหัวราคาหัว smash บินบินตามแล้วก็ต่อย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  smash อ๋อ <laughs> เรากลับไปที่ของเราดีกว่าเลเวลเราต่ำเกินไปเดี๋ยวนะนี่ stat ใช่ไหมโอ้โห stat เรายี่สิบสี่เนี่ยครับอ๋อโอเคเยี่ยมไปเลย stat เราเราจะอัพเป็นหมัดก่อนละกันนะครับเราจะอัพเป็นหมัดก่อนนะโอเคอัพเป็นหมัดก่อนละกันนะครับอ๋อเนี่ยเพิ่มได้ไหมใช่ไหมสิบหกปึ๊บปึ๊บนี่ไงเราออกไงคนนี้ใช่ไหมโอเคนี่เราก็ได้พลังหมัดขึ้นมาแล้วเวลขึ้นรัวๆอย่างนี้ก็สวยดีครับโอ้ฟาร์มง่ายจัดโอ้ Blox Fruits นี่เวลหนึ่งนี่ฟาร์มอย่างยากอ่ะโอ้ตายเลยดอกเดียวดอกเดียวเสียทั้งซอยครับ นี่แรงจัดโอ้เวลผมขึ้นไวมากอะตอนนี้เลเวลสิบแล้วนะครับไม่เอาเลเวลศูนย์ไม่เอาแล้วเลเวลเท่าไหร่เอ่ยเอ้ยสิบบวกไปรับ quest ได้แล้วมาโอ้ยอันนี้ยากหน่อยอู้ตีแรงนะตีแรงนะเนี่ยฆ่ากี่ตัวห้าตัวเหรอเยี่ยมไปเลยอ๋อมา เอ้ย ไม่เป็นไรครับเราสามารถทำใหม่ได้มาสิไอ้น้องมาสิไอ้น้องจึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ยได้อยู่นี่ถอยหลังนี้ได้อยู่นี่ไงมาดิไอ้น้อง smash แล้วก็ smash โอ้โห เวลขึ้นสิบสี่ครับโคตรโหดเราเอาเรื่องเลยนะเอ้ยชึบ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 โอ้แรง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 แล้วแรงแล้วแรงแล้วเริ่มแรงแล้วครับ smash โอ้โหตายสอง smash โคตรแรง โอ้โหแรงจริงโอ้ smash เฮ้ยเราจะตายเราจะเลือดเราเหลือเจ็ดทุกคนเลือดเราเหลือเจ็ดครับสมเอ้า <laughs> <laughs> โอ้โหดูทรงละน่าจะฟาร์มนาน Smash นี่เข้ามาเรารอ Smash อย่างเดียวเลยโอเคไหม Smash อุ้ยไม่ตายวะมามาเข้ามา Smash โอ้โหตายสองเราเวลสิบเจ็ดแล้วทุกคนเราเวลสิบเจ็ดแล้วนะครับเราจะอัพ stat อีกเนี่ยครับโอ้สี่สิบสี่เพิ่มมาเยอะมากสี่สิบสี่อัพหมัดไปเลยเลือดไม่ต้องอัพเลือดไม่ต้องอัพครับหมัดก่อนเราจะตีครับให้โดนภายในทีเดียวแล้วก็ตายไปเลยน้องเกียร์เอายี่สิบก่อนนะครับ quest ต่อไปน่าจะยี่สิบนะครับอู้แรงแรงแรงนี่เลยนี่เลยดูครับหมัด smash ผม smash โอ้โห เฮียแรงโคตรมาดิน้องมาเข้ามามาเฮ้ยตายเลยอะ โอ้โหหมัด smash ผมหมัด smash ผมโคตรตึงอะมันเปิดฮาคิได้ไหมเนี่ยไม่มีฮาคิหรอมาผมดูดูดูครับเลือดเต็มเต็มหลอดนะครับเฮ้ยอะไรอะเอายังไม่ได้ตีเลยผมยังไม่ได้ตีเลยเดี๋ยวนะครับผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะบางไปนิดนึงนะครับผมจะอัพหมัดเอ้ยผมจะอัพเลือดแล้วกันโอเคครับเลือดเราร้อยแปดสิบแล้วนะครับเอ้ยอย่ามาตีเราดิ smash อืมเบี้ยวน้อยจัดมันตามมาทำไมวะเนี่ยโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับผมขออนุญาตฟาร์มนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันเกาะหน้านะครับผมไว้เจอกันเกาะต่อไปนะครับผม smash smash อ๋อโอเคโอเคครับอ๋อเลเวลยี่สิบบวกโอเคมันยังไม่ไปเกาะต่อไปนะครับเราฟาร์มเกาะนี้ไปก่อนนะอู้มันฟาร์มกี่เวลเนี่ยฟาร์มเยอะมากเลยนะเนี่ยนี่อะไรอ่ะเฮ้ยบอสบอสเลเวลสามสิบไหนอ่ะมอนอยู่ไหนมอนอยู่ไหนจ้านี่หรอนี่บอลยี่สิบว่ะ มอนเลเวลยี่สิบอ่ะผมตีได้ไหมผมรับ quest เลยเนี่ยสโมกสโมกี้หรอเฮ้ยมอนสโมกี้ลงมาเฮ้ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยตีแรงตีแรงตีแรง smash เรามาเล่นกันเถอะ เฮ้ยโอ้ skill มันโคตรแรงทุกคนงั้นผมจะใช้วิธีการเหลี่ยมเตอะ จาก เอส ดี น้อยกันเป็นสละจากหมัดกับ smash มาสโมเกอร์เราอ่ะนี่เลยบินครับนี่บินอย่างนี้ครับอืมเหลี่ยมเตอะแล้วก็ smash เชี่ยเกือบตุย บินก่อนบินก่อน smash เฮ้ยเราโดนขัดได้หรอโดนขัดได้หรออุ้ย smash เอ้ยโดนขัดได้ทุกคนโอเคครับ smash ตายครับผมเป็นไงโคตรโหดโอ้โหนี่ quest บอสใช่ไหมเนี่ย อืมสโมกี้เหรอเกิดอีกหรือเปล่าเฮ้ยเกิดอีกทุกคนรับได้เรื่อยเหรอเฮ้ยมันให้ตีบอสว่ะเรารับได้เรื่อยๆนี่หว่า smash ปิน <laughs> spin เหรอโคตรตึง smash โอ้โหอุ้ยแรงแรงแรงอุ้ยฟาร์มง่ายเนี่ยเฮ้ยมัน King Legacy ฟาร์มง่ายอยู่นะ smash ปินอุ้ยอุ้ยมันแรงว่ะทุกคน smash โอ้โหยี่สิบหกเลยเกิดอีกปะเนี่ยเฮ้ยมันเกิดเรื่อยๆเลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ King Legacy โอ้โห smash เฮ้ยผลอะไรอ่ะเดี๋ยวนะผมเจอผลเฮ้ยไม่ใช่ไก่ย่างเจอไก่ย่างทุกคนเก็บเลยครับไก่ย่าง เฮ้ยเฮ้ย skill นี้มันแรงว่ะ smash ไม่มีฮาคิว่ะ เฮ้ย smash มาดิโอ้ยี่สิบแปดเลยว่ะโอ้ตังเราหนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบสี่ เค นะครับผมเยอะมากเยอะหรือเปล่าวะ โอเคครับเราอัพ stat เป็นเลือดนะครับยี่สิบแปดโอเคครับโอ้ขึ้นมาเยอะมากโอเคครับเราจะ smash ต่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะฟาร์มไปบอสถัดไปเลยนะครับโอเคตัดไปบอสถัดไปเลยวันนี้ผมจะฟาร์มไปก่อน smash เฮ้ยโอเคครับเราก็มาถึงนะครับเวลสามสิบกันแล้วนะครับ ดูแล้วน่าจะได้เรื่องโอ้ เอ็กซ์ พี สี่พันนะครับไหนขอ smash ดูดิ <laughs> นายเจอกับฉันหน่อยไหมนายมีดาบใช่ไหมเอ้ยผู้หญิงเฮ้ยที่ตีกับโซโลใช่ปะเนี่ยเฮ้ยทาชิหรอทาชิเป็นผู้หญิงเหรอเฮ้ย smash ไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยโคตรโหดคนเนี้ย smash เฮ้ยเอาเรื่องอยู่อืมนี่ไง smash ปะล่ะแหมไม่โดนหรอกนะ smash เลยอุ้ยเอาเรื่องอยู่นะ skill ไม่แรงนะเราอะอยากได้ผลใหม่ไปทุกคน ขอผลหน่อยได้ไหมขอผลผู้เล่นใหม่ได้ไหม อุ้ย อุ้ยผลเลยฟาร์มง่ายวะนี่ผมใช้เผ่าสกายใช่ไหมครับ smash ผมจะลองขอผลกับผู้เล่นใหม่ดูนะครับเฮ้ยไม่ใช่ ผู้เล่นเก่าโอเค โอ้เวลขึ้นเยอะมากนะครับมีคนไทยปะเนี่ยเดี๋ยวผมขอพูดเป็นผมขอขอเป็นภาษาไทยด้วยนะครับขอผลใช่ไหมขอผลหน่อยครับขอได้ปะขอผลหน่อยครับโอเคครับผมจะขอเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมจะขอผลเขานะครับโอเคครับอ่ะขอผลหน่อยเพื่อนมีผลไหมเฮ้ยให้ผมจริงด้วยนี่ขอบคุณครับผมเลอะผล love ปะเนี่ยเฮ้ยขอบคุณครับขอขอเย้ thank you โหขอบคุณครับขอบคุณครับกินเลยนี่งับอุ้ยผล love ฮู้ อุ้ยเนี่ยเขามีเยอะจังอ่ะมันเก็บในตัวได้ไปทุกคนเฮ้ยขอบคุณครับอุ้ยผมมีผมมีหลายผลเลยเอ่ออันนี้อะไรอ่ะมันเก็บผลได้ใช่ไหมเฮ้ยเก็บผลได้อุ้ยเขาใจดีมากอ่ะเขาใจดีมากอ่ะทุกคนเฮ้ยคนนี้เขาใจดีครับขอบคุณครับเพื่อนเฮ้ยเก็บไม่ได้วะเก็บไงวะกระเป๋าเต็มเหรออ๋อ มันเก็บไม่ได้วะทุกคนเวลไม่พอหรือเปล่าไม่ฉันจะเก็บผลไม้ฉันไม่กินหรอกไม่ฉันจะเก็บ คุณต้องมี game pass เหรอเอ้าใช่ปะเนี่ย game pass ไหมโอ้คุณต้องมี game pass อีกอ่าไม่เป็นไรฉันจะเก็บไว้นะเพื่อนแล้วผลจะหายไหมเนี่ยเพื่อนเราวางไว้ตรงนี้ได้ไหมเพื่อนโอเคงั้นผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเผื่อมีคนจะมาเก็บเอาไปใช้นะครับโอเคครับ drop เลยครับตรงนี้อ่านี่คืออะไรครับโอเคขอบคุณครับที่ให้ผล love love มาเนี่ยผมจะลองใช้ดูนะครับโอ้ใจดีไว้ฮะโอเคครับรับ quest ครับอุ้ย smash อุ้ยเขามาช่วยผมฟาร์มปะเนี่ยอุ้ย smash โอ้เขามาช่วยผมฟาร์มด้วยทุกคนขอบคุณครับเยี่ยมไปเลยใจดีจังเดี๋ยวผมจะฟาร์มมาร์ทผล love love ด้วยกัน โอเคครับขึ้นปะผล love love ต้องฟาร์มยังไงอะ ต้องฟาร์มยังไงอะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะอัพ stat นะครับ อืมไม่มี stat อะไรอัพให้อัพมั่งอืมโอเคผมจะอัพเป็นหมัดแล้วกันนะครับสี่สิบแปดนะอุ้ยหมัดโคตรแรงครับ smash เราโคตรจะแรง โอเคครับเราเดี๋ยวผมฟาร์มต่อก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะต่อไปนะครับหรือว่า quest ถัดไปนั่นเองนะนี่ผล love love ผม เฮ้ยให้ love ได้ปะเนี่ยโอ้ยไม่ได้ปะ เฮ้ยอยากเจอ smash หรือไงหมัดเดียวหมัดเดียวหมัดเดียวจอดเป็นไงเฮ้ยหายไปไหนแล้วเฮ้ย smash โอ้ตายเลยทีเดียว เออ low level รับ quest ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเวลนะครับ สี่สิบสามแล้วนะครับ เฮ้ย ถ้าเกิด สี่สิบสาม เราต้องไปที่ไหนต่อครับ สี่สิบสาม เราต้องไปที่ไหนต่อ เฮ้ย นี่ที่สุ่มผลปะเนี่ย แพงไปอ่ะ อันนี้ขายผลเลเวลร้อยบวก โอ้โห ผมต้องฟาร์มเลเวลเลยเหรอ candy อะไม่มี candy โอเค ผมต้องไปฟาร์มที่ไหนต่อครับทุกคน เฮ้ย แล้วต่อไปผมต้องฟาร์มที่ไหนจ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมว่าผมมีอ่าผมว่าผมมีอะไรในกล่องเฮ้ยนี่ไง ผมมีดาบแล้วทุกคน เย้ เฮ้ย ผลไม้ในตัวไม่เก็บไม่ได้ มันต้องเก game pass ว่ะ อู้ผมมีดาบแล้วทุกคนคาตานะ อยากได้หมัดว่ะ ดาบในที่สุดก็ drop แล้วนะครับ ในที่สุดผมก็ได้ดาบมาแล้วชึบชึบมาดินักดาบ มาดินักดาบ smash โอ้ดีครับผมจะไปเกาะถัดไปเลยนะครับเกาะถัดไปคืออะไรทุกคน full moon แล้วเอ้ย <laughs> คนละเกมดีครับ ตอนนี้เราก็เวลสี่สิบสี่สิบสามแล้วนะครับ เราจะไปฟาร์มที่เกาะไหนต่อ อืม นี่อะไรอะฟาร์มที่ไหนต่อทุกคนหนึ่งร้อยแล้วกัน เรือร้อยเดียวพอ ไม่มีตังค์เฮ้ย อะไรอะมีคนขับให้ด้วยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่เรือผม <laughs> ไปด้วยเปล่าเพื่อน ผมต้องไปที่ไหนต่อ นี่เกาะแรกเหรอ เกาะ jungle เปล่า ลิงเปล่า เกาะลิงมัน Blox Fruits หรือเปล่า เกาะลิงอยู่ที่ไหน นี่เกาะอะไรอะตามหาเกาะกันครับว่าผมจะไปฟาร์มที่ไหนต่อ อืม เอ้ย นี่ไง ต้นไม้ปะน่ะ โอเคครับ เราขับเรือไปตรงนั้นก่อนนะ มันมีกี่โลกอะทุกคน มีโลกไหนบ้างอะเฮ้ย เรือใหญ่ โคตรเท่ เกาะต้นไม้อยู่ข้างหลังใช่ไหม หรือว่าผมต้องไปฟาร์มที่ไหน อืมนั่นไงเกาะต้นไม้โอเคครับ น่าจะเป็นเกาะต้นไม้นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เสียงอะไรอะอู้เท่จัด เสียงใครเป่าอะไรอะน้ำทะเลยึกยือ อืม เกมนี้เขาออกแบบมาดีเนาะ สวยอยู่เฮ้ย นี่ใช่เกาะ jungle หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่นะ มันเหมือน เหมือน มันเหมือนไม่ใช่เกาะ jungle เลย เอ้าไม่ใช่หรอ เฮ้ย วิ่งได้อ๋ออุ้ย ของเยอะเลย ของขายเยอะเลยนี่โอ้พันบวก โอ้โห ผมกลับยังไงอะทีเนี้ย อุ้ย ผลขายเต็มเลย อุ้ย ผลขายทุกคนอู้ผลโคตรเท่เลย ใช้ยังไงอะมันซื้อยังไงครับ อ๋อ ซื้อกับเนี่ย อืม โอเค อู้นี่ผลขาย มีตังค์ปะเนี่ย บาเลียไม่เอา อู้อู้ยผล ผลมืด มืดขายเหรอโหแพงจังอุ้ย โมจิ มังกร ไฟ แล้วก็แก๊สอุ้ย epic ด้วยครับ นี่ผลอะไรอะไม่รู้จักเลย ผลอะไรวะไม่รู้อ่ะอ๋อยีราฟปะเนี่ย ผลยีราฟเหรอกาวิตี้อู้เฮ้ยเดี๋ยวนะกำของลูฟี่ปะเนี่ย ของลูฟี่เหรออุ้ยโคตรเท่ดูครับอืมแต่ละอย่างแสงเลิฟมากันหมดเลยแมกมาโอ้ผลเยอะเลยว่ะเฮ้ยผลช้างก็มีเหรอเฮ้ยมันเท่จังวะ โอ พี เฮ้ยคุณพาวอ๋อ สายฟ้าทราย shadow smoke snow หุ้ยมากันหมดเลยว่ะอี ผลเนี่ยตึงจัดอะสติงเหรอติงน่าสงสัยอยากได้ปะวูบหมาป่าเหรอเฮ้ยผลหมาป่าก็มีเหรอเฮ้ยมันผลเยอะเนาะทุกคนอยากได้ผลมืดมาฟาร์มเลยว่ะแต่ตังค์เราไม่พอนะหนึ่งล้านถ้าจะเอามาจากไหนโอเคครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มมาก่อนนะอืมผมหาเกาะฟาร์มก่อนนะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะพอกันแค่นี้นะครับอันนี้คือผมมาลองเล่นเฉยๆนะครับอืมดูทรงแล้วน่าจะติดแน่นอนบอกเลย สวยอยู่ครับ ผมเพิ่งเคยมาเล่นเลยครั้งแรกเลยเออฟาร์มง่ายด้วยครับ ฟาร์มง่ายด้วยแล้วแบบเล่นแล้วแบบสนุกอะ่ะ แล้วมีอะไรเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะ อันนี้คือ อี พี แรกนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอกันแค่นี้นะครับผม โอเค ใครที่อยากทำเผ่ากับผมนะครับ อย่าลืมนะครับ stream ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ stream ตอนเย็นนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์ stream ทั้งวันนะครับ ใครที่อยากร่วมทำเผ่า วี สี่ ใน Blox Fruits กับผมนะครับ เข้ามากันได้นะครับที่ stream นะครับผมที่ stream ผมนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอกันแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย